หางหินนี่
มันแหยเนาะ
จะเป็นหินใหญ่แม่น
เออคิดว่าคนเฮ็ดเอาเลยนี่
โอ้ยเฮ็ดบ่ได้ดอก ย่านหิน
ว้าว
หินมันคือ สีหลวงคือสีหล่น
เป็นเหมือนแบบเขาเจาะเอาเลยเนาะ เนียนมาก
แบบหินมันแตกออกนะมันแยกหินมันแยกออก เป็นตาย้านพี่น้อง แต่ว่าเย็นแห้งอยู่นี่ ลมมัน ลวงตลอดเนาะ
ป๊าดคนหลายแท้ ว้าว เอาไปเขาทางหลังบ่นี่ คนหลายแห้งพี่น้องเดี๋ยวไปหาครับจ่าชมกันเนาะ นี่ได้แล้วทุกคนไปก่อนเด้อ เอาให้เราด้วยมันคนไหว้คนไม่อันกัน
คิมล่ะ
สบายดีพี่น้องเนาะกล่าวทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็
บ่เห็นว่ามันย่าง
เป็นมื้อ เริ่มต้นของปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นมื้อวันที่1 เลยพี่น้องวันนี้เป็นมื้อวัน
อยู่นี่อยู่บ่
แม่นบ่หนึ่งอยู่
จันทร์เนาะแม่นบ่ วันจันทร์เนาะวันที่1พี่น้องเฮาก็
เห็นน้ำแม็กอยู่บ่
มื้อนี้ก็ได้ออกมาทำบุญเนาะตั้งแต่เช้าพี่น้องก็ได้
เออ น่าสิไปนำแม็ก
ไปแว่แล้วพี่น้องวัดหนึ่งเนาะอันนี้ก็มาวัดที่2เนาะพี่น้อง
อืม
ก็บ่ฮู้ว่าวัดหยังแหละ
วัดถ้ำ
ป่าน้ำผึ้งบ่
อืม
วัดป่
นี่นะ
าถ้ำผึ้ง วัดป่าถ้ำผึ้งเนาะ
มื้อนี้ก็เอื้อยกับอ้ายเนาะพามา
อยู่ศรีสะเกษคือเก่า
เป็น
เฮ็ดบุญนี่พี่สาวเรา
วัดในสังกัดของหลวงปู่สวงคือกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปอีกวัดหนึ่งอันนั้นคือวัดหลวงปู่สวงเลยอันนี้จะเป็น
อืม โอ
อ๋ออันนี้เป็นวัด
วัด้เครือข่าย
ป่า
ใช่อันนี้เป็นวัดป่าถ้ำผึ้งก็เป็นจุดที่หลวง้ปู่สวงเพิ่นมาคือกัน
โอ
คนมาหลายเนาะคนมาหลายเนาะเราก็นี่เป็นวัดที่2เด้อยังสิไปอีกแม่นบ่
อ่า
ใช่เดี๋ยววัดหลวงปู่สวง
ไปวัด
อันนี้
เลย
สิไปวัดหลวงปู่สวงเนาะ
ได้ยินว่าอันวัดหลวงปู่สวงนี่เป็นแบบว่า
เออรออยู่นะ ว่าแต่อยู่นี่ขึ้นไปพ่อกำลัง
ดังแม่นบ่ในประเทศไทยบ่
โอเคอยู่รอเด้อ
ถ้าคนไทยเขาก็จะเรียกว่าเทวดาเดินดิน
อืม
เทวดาเดินดิน
ต้องรู้เนาะ
ใช่
คำว่า
อ๋อ
วัดหลวงปู่สวงนี่ไผก็รู้ว่าซั่นซะ
สวัสดีครับตามอุบลคนศรีเกตครับผม
พี่คิมอยู่ไหน
อ่า
ข้างบนอ๋อไปเลย
ไป
ไป
บ่ระยะห่างพี่น้องก็สิได้ถือดอกไม้ขึ้นไปบูชาพระอยู่ข้างบน
นี่ก็ เป็น ปีใหม่เนาะพศใหม่ก็
พาน้องมาทำบุญฟังไทย
ได้ แม่นพาน้องพาทำบุญฟังไทยหลังจากเรา
แม่น
ผ่านอิหยังไปแล้วให้มันผ่านไปในปีนั้นเนาะปีใหม่จุดใหม่เริ่มต้นใหม่ไป
ในปีเก่า เริ่มต้นใหม่กับ
ผมก็ สิเฮ็ดโตใหม่ ตั้งปฏิญาณไว้แล้ว บ่ว่าดอก
เหรอ
บ่อันนี้เป็นอันนั้น
<laughs> ไป ทุกคน
เออ
บ่ได้เป็นหลักฐาน
บ่ได้เป็นหลักฐานเดี๋ยว FC เพิ่นสิทักสิทัวกันเห็นเนาะ
เป็นนั่นแหละพี่น้อง
สบายดีทุกคน
เพิ่นว่าว่า สิเลิกเหล้าเลิกเบียร์เนาะถ้าว่า
เออ
ก็
อีนี่บ่เนี่ย
มื้อแลงก็ว่าสิเลี้ยงอยู่
ผิดคำสาบานขอให้รวยเพิ่นว่า
เอา
โอ้ยสาธุ
<laughs> แสดงว่าเมื่อนี้กินเลยวะ
สาบานกันรวยคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ ให้รวยๆเมืองฟังแบบปี
อืม โอ
ใหม่พศใหม่
้ เขาว่า ข้างบนคันไดนี่ก็จะเป็นแบบพญานาคเนาะ
แม่นเป็นวัดอยู่ในถ้ำเลยเด้
เป็น ทางเขาโอ
วัดอยู่ใน้ถ้ำข้างบน
อันนี้มันเป็นภูบ่
ก็ ครั้งแรกเข้ากับครั้งแรกคือกัน
อู้สั้นได้นี่
พระนอน
พระใหญ่เพิ่นนอนอยู่ในถ้ำ
เขาเรียกพระนอน
ผานอน
ครั้งแรกคือกันนี่กำลังเห็นเลยทุกคนเนาะ
อ้าว บ่เคยมาคือกัน
บ่ น้องสาวน้องกิ๊กเนาะเพิ่นพามา
โอ้
เพิ่นมาแล้วล่ะเทื่อนึงเฮาก็เอ้า
มานำเพิ่นเนาะเพิ่นพามาขอพร
วัดป่า ถ้ำผึ้ง
ป่าทำเพิง
ปีใหม่ปีเหมือนเนาะก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงเด้อ เริ่มต้นปี 2024 ใหม่ทุกคนคศ 2024
เอาดอกไม้อยู่หลุมเนาะขึ้นมาบูชาพระอยู่เทิง
สวยกว่า
ไป
จ้า โอ้
บ่นั่นน้อง
ดีแฮงเนาะ ทางบันไดขึ้นเนาะ ออนซอนเด้ งาม มีทางขึ้นศาลานำ โอ้ศาลา พระอาจารย์
โอ้เพิ่นสร้างพระองค์ใหญ่คัก
คนหลายแห่งคน
โอ้ เล็งโทรศัพท์พ่อนะ
ไปพี่น้องหลังจาก
คือได้แล้วนะ
กาพระบูชาเนาะแล้วก็ ไปต่ออีกพี่น้องก็คือไปลอดถ้ำพี่น้องลอดถ้ำอิหยัง
แม่น
สังกะระ
สักการะหลวงปู่สวง
หลวงพ่อปู่สวง หลวงปู่สวงเนาะ
แม่น
ไปลอดถ้ำซะ
เป็นสีบ่คึกคืนนะครับเพราะว่าอยู่ในวัดเนาะ เพราะว่าก็เอาความสงบไปก่อนเนาะทุกคนก็สิได้ถ่ายแค่บรรยากาศนี่แหละก็ เว้าเล็กๆน้อยๆเนาะ
ต่อ นี่พี่น้องอันนี้ก็จะเป็น ทางขึ้นเนาะลอดถ้ำพี่น้อง ถ้ำหินนะผาหิน
เจาะหิน
น่าจะเป็นแบบนี้
จะมีลมอันนะพัด
เป็นช่องหินเลย
ลมรองเบาๆเลยเนาะ
เถาวัลย์มันเยอะมากเลย มีแต่เถาวัลย์
แต่ย่านหินพี่น้อง ย่านหินหินมันคือสีหลวงคือสีหล่น
ว้าว เป็นเหมือนแบบเขาเจาะเอาเลยเนาะ เนียนมาก
แบบหินมันแตกออกนะมันแยกหินมันแยกออก แต่ย่านพี่น้อง แต่ว่าเย็นแห้งอยู่นี่
เย็น
ลมมัน ลวงตลอดเนาะ
อันนี้จะ
ทำบุญปัจจัยใส่ที่ย่าม มาใส่
จ้ะ
ใส่เรียนมันเพิ่น ใส่ ในย่าม เห็นบ่พี่น้อง แบบ หินมันแยกอะไรพี่น้องเนาะแบบมันแยกเป็นทางออกก็เห็นบ่นี่
โอ้
ทางหินแยก
มันแหยเนาะ
จะเป็นหินใหญ่แม่น
เออคิดว่าคนเฮ็ดเอาเลยนี่
โอ้ยเฮ็ดบ่ได้ดอก หินใหญ่ปานนี้ แบบหินมันแตกมันแยกมันงะออกอะนะเขาก็เริ่มมาเฮ็ดอัน
อืม เป็นวัด
เป็นวัดแล้วก็เป็นทางเนาะเป็นทางผ่านลอดถ้ำพี่น้อง
โอ้ยากเด้นี่คันว่าสิเฮ็ด
ที่นี่ก็คือ
จำสิได้วัดขึ้นมานี่
วัดป่า ถ้ำผึ้ง
ของ
ของห
หลวงปู่สวงนะทุกคน
ลวงปู่สวงพี่น้อง
แบบ
ก็จะขึ้นทั้งพุ่นพี่น้องแล้วก็ ลอดถ้ำมาพีเลยเนาะลงทั้งผีสามารถมาทั้งผีเลยเนาะพี่น้อง
มาดำ อืม
เป็นแบบคนละทางขึ้นกับทางลงคนละ ทางพี่น้องเนาะ มันก็จะเป็นทางลง
หรือว่าผู้ใดอยากกลับทางเก่าก็ได้เนาะ แต่ว่ามารอทำแบบดีที่สุดว่าได้เก็บแบบบรรยากาศที่เราบ่เคยพบเคยพ้อนี่นะ
แม่ แล้วแต่บางคนก็ เห็นหินแล้วก็ย้านก็มีเนาะบ่กล้าลอดเพราะว่าหินมันก็ง่อย
อืม ย้าน ความแคบหรือว่า
ชอบที่
อะไร
กลัวที่แคบใช่ไหม
ใช่
ต้นไม้ใหญ่ๆต้นไม้สูงๆหลายพี่น้องเนาะ มีเถาวัลย์มีเครือ
ป่า เป็นแบบธรรมชาติเลยนะเขาจะไม่
ถือว่าลมเย็นดี
ได้สร้างนั่น
ออกจากนี้ก็
คือธรรมชาติ
น่าจะได้ไปวัด
หลวงปู่เลย
ไพรพัฒนาครับ วัดหลวงปู่สวงเนาะ
ไอจะมีสถาน
วัดไพรพัฒนา
วัดหลวงปู่สวง
ปู่
โอ
เนาะ
บ่ทันได้เข้าเด้
้
ก็ทุกคนน่าจะได้รู้เนาะครับเนาะ ก็เป็นเกจิ ดังอยู่ภาคอีสานเนาะ อยู่จังหวัดศรีสะเกษ
อยู่ศรีสะเกษแม่นบ่
แม่นแม่น วัดหลวงปู่สวงหรือว่าวัดไผ่พัฒ
อันนี้ต้น มีดูพี่น้อง ต้นไม้ดู
ดูเลยมันยากไม่ยุ่ง
ไม่ดู
ไม่ยุ่ง
ไม่ดู
เถียงคนป่าเลยเนาะ
เถียงเนาะ เถียงคนป่า
เถียงคนป่า
มาอิหยังอะ
อันนี้ไม่เปื่อย ตัวขาวๆอันนี้ไม่ดู อันนี้กกมะขอ
โอ้โหเป็นอะไร
อันนั้นกกหมากอ่องดำ
โอ้
นะ
โกอิหยังโกอิหยัง
กกหมากอ่องดำ
อ๋อ
ปากของทำ
คันแม่เบิ่งก็รู้เนาะ
อันนี้ไม่เปื่อยนี่จุกขาวๆนี่สีขาวๆนี่ไม่เปื่อย
เออคนป่าอีหลี
ว่าบ่ปลาบ่มีเด้เนาะ
โอ้ยเถียงสิเถียงบ่ได้พี่น้องเถียงคำแสงบ่ได้
ได้เลยเนาะ เถียงบ่ได้เล่นเนาะ
อันนี้ได้ไหมอิหยังอีก
ใช่ อันนี้ไม้บันได ไม้เล่าบันได
ไม่ยังนี่
ไม้เล่าบันได อันนี้ก็จะเป็นทางลงเนาะพี่น้องเนาะก็จะอ้อมไกลเติบอยู่ดอกเพราะว่าลงมาแต่พูน มาแต่หน้าผาหินพู้นลงไปพู้นแล้วก็ขึ้นมาอีกพี่น้องขึ้นมานี่ แล้วก็ลงพี่เนาะทางลงก็จะใกล้ๆกันพี่น้องแต่ว่า มันจะ บ่อนตีนทางขึ้นกับทางลงมันไกลกันแต่ว่า เวลาขึ้นนะขึ้นมันสิขึ้นอวยไปทางพู้นเนาะแล้วก็โค้ง โค้งพู้นลงมาพี่แล้วก็ลงมานี่เนาะพี่น้อง มันก็จะโค้งไกลเติบเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่เมื่อยดอกพี่น้องย่างเนาะ บ่เมื่อยปานใด
บ่ได้ปิดเสียงคืออันใน TikTok หั้นบ่
ไป
รู้สึกแบบดีแรงพี่น้องเข้ามาในวัดในวาเนาะ
แม่รู้สึกโล่งบ่ได้เมื่อยพี่น้องเนาะ เพราะว่าเรามาทำบุญพี่น้องเนาะมาด้วยใจเนาะ เข้าวัดพังธรรมเข้ามาวัดแล้วคือรู้สึกแบบโล่ง ร่มเย็นดีเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราก็สิได้เดินทางต่อแล้วก็เก็บบรรยากาศ การเข้าวัดทำบุญเนาะไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะสร้างบารมีให้
ให้
ตนเองแก่ครอบครัวแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรพี่น้องเนาะ
รุ่งเรือง ขอให้
ส่ง
สุขภาพแข็ง
ให้มันวิตมันวางพี่น้องสิ่งทุกอย่างให้มันวิตไปให้มันพ้นไปกับปีเก่ามื้อนี้ก็เริ่มต้นปีใหม่เนาะพี่น้องก็
ขอให้สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
เข้ามาในชีวิตไปพี่น้องบ่ระยะห่างเดี๋ยวเราสิได้เตรียมตัวออกเดินทางไปอีกวัดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปวัดหลวงพ่อสวงพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็นบ่รูปเพิ่น
เด้
อ้า
นี่ไปเฮือนเจ้าน่ะ มันยืนนี่
โอ้ฟอร์ดเรนเจอร์
อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็มาอันถึงสถานที่วัดที่3ที่เราสิมาเนาะก็เป็นวัดหลวงปู่สวง
<laughs> โอเค
โดยเฉพาะเลยพี่น้องอันนี้ก็คือสถานที่จอดรถสถานที่บริเวณ จอดรถว่าซั่นซะ ความกว้างความใหญ่พี่น้องเนาะ
เขามีรถรับส่งอีกพี่น้องเพราะว่ามันกว้างไกลแรงเนาะ
ไกลดีจะดีห้าผู้พี่น้องผู้
ว้า
อันนี้ก็ผู้
นี่นะมึงรถล่าง
ก็คิดว่าเขามาเบิ่งคอนเสิร์ตกันเดะนี่
คนมาหลายพี่น้องเนาะมา
นี่รถ
หลายคัก
ทำบุญทำศีลเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อ เริ่มต้นของปีใหม่เนาะเขาก็สิมาเริ่มต้นอันนั้นใหม่หมดอะไรพี่น้องเนาะ
นี่
แม่นมากราบไหว้ขอพร
เริ่มต้นทำบุญกราบไหว้ขอ บางคนก็ลงมาจาก ต่างจังหวัดมาต่างจังหวัดมาแต่กรุงเทพเนาะเขาก็มาทำบุญทำบุญตักบาตรอิหยังก่อนจะขึ้นเมื่อทำงานอิหยังก็เนาะเขาก็สิมาประมาณนี้ไปเราจะไปไสก่อนนี่
นะไปหาแนวกินก่อนเนาะเบิดมื้อบ่ทันได้กินข้าว
เขาก็มีในของขายให้พี่น้องเนาะเป็นแบบคล้ายๆแบบโซ
เป็น
นขาย
จนว่าเป็นตลาดความว่าวัดใหญ่หั้นนะ
น้องรัฐทันว่าตลาดเฮาก็บ่ได้มาโดนหรอกครับนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ
บ่
แม่นบ่ได้มากำลังมา
โอ
มองให้ม่ครั้งแรกคือกันนี่ไปแต่ทางหน้า
อ่ะเดี๋ยวเราไปย่างเบิ่งว่ามีหยังแหน่พี่น้องเนาะแล้วก็สิพาพี่น้องเข้าไป
ก็ถือว่าสะดวกดีอยู่เนาะ
วัดเนาะ
เออ
ขี่รถ
เฮาอึ้งโลดเดะนี่ทุกคน
เข้าไปวัด
แบบ วัดนั้นมันใหญ่แรง
วัดนั้นจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอันนี้นี่ทางลงจอดรถเฉย
เอาบ่
พุ่นบ่ทางพุ่นบ่
ๆแม่นวัดนะที่อยู่อีกฝั่งทางหนึ่ง
อึ้งเลย
อันนี้ก็คือสถานที่ของวัดคือกันเขาซื้อไว้เอาไว้เฮ็ด
แม่
บ่อนจอดรถเนาะบ่
แต่แบบว่ามันกลายเป็นแบบบ่อนจอดรถแล้วก็คนมาหลายอิหยังบางทีเขาก็มาต่อออกต่อคิวก็ข้าวน้ำท่าปลาก็บ่ทันได้กินเนาะ
อนจอดรถ
ก็มีร้านมีหยังขายให้ทุกคนป๊าด จนเปิดตลาดเองทุกคน เป็นตลาดอัน หลวงปู่สวงเลย จะมีรถรับส่งโดยเฉพาะเลย เพราะว่าบางคนก็ย่างบ่ไหวเนาะมันไกล ไปเฮาสิเข้าไปหาเลาะแนวกินแนวอยากก่อนเนาะทุกคน บรรยากาศในตลาดก็คนเต็มเนาะ
สองคนเพิ่นไปหากินข้าว
ไปหากินข้าวก่อนน้องพอบ่ไหวกินเหล้าเมื่อคืนนี้เหล้ากัดไส้ ก็คือรถอันนี้แม่นรถรับบริการฟรีขึ้นไปเทิงฟรีเนาะ
รับคนเอารถมาจอดแม่นอยู่ลานจอดรถแล้วก็เข้าไปในวัด
จะรับ อ๋อ ก็ถือว่าบริการดีแรงเนาะ
ตัวนี้บริการฟรี ค่ะก็คือมีรถตลอดบ่ต้องท่า
วัดวาอาราม
รถอันนี้เพิ่นจะมาตลอด
แสดงว่าเพิ่นมีงบหลายเดะนี่
ก็จิตศรัทธาของญาติโยมนี่แหละ
ก็แม่นกับปีใหม่แน่เนาะ
นะ ดีนะ
จับแน่นๆเด้อ
สนุกเขาเลย สนุกเขาเลย
โอ้ วัดก็จะอยู่ข้างนั้น
แม่นอยู่อีกฝั่งทางหนึ่ง
คิดว่าขึ้นไปทางนี้บ่แม่นเนาะ
แม่
ไปทุกคนเดี๋ยวเราสิ
มีห้องน้ำก็มี
มีครบเบิดเลยนะ
บริการฟรี ลานจอดรถก็มาเป็นตลาดเนาะ
อืม นึกว่าตลาด
เป็นตลาดย่อมๆ
ไป เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเลยเนาะ เลยนะ แม่นบ่เลยบ่นี่
อันนี้น้องค่ะอันนี้ของบูชา
โอ้
เพิ่นมาไกลเก ก็มักเว้า
บ่
แม่นบางกุหลาบ ถ้าผู้ใดมาบน
อุ้ยนี่ บ้าดคนหลายแท้ อ้าว เอาไปเขาทางหลังบ่นี่ คนหลายแฮงพี่น้องเดี๋ยวไปหารับจ่าร่วมกันเนาะ
ไทยพัฒนานี่แหละ
ทุกคน แต่ทางเขานี่ก็ยังใหญ่แฮง โอ้มีตู้ ATM พร้อม ป้าติโท คนหลาย คนหลายแฮง เยอะมาก
ไปหลอดเพิ่นเนาะ
ขึ้นมา
หิวข้าว
เดี๋ยวทำงานแล้ว บ่ สิบ่เว้าหยังเลยบ่นี่
หิวข้าวขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้อง มาพี่น้องตอนนี้ก็ได้เข้ามาวัดเลยเด้อพี่น้องเนาะ เข้ามากราบไหว้ถึงว่า มามื้อนี้ว่าสิมากราบเพิ่นอยู่เทิงนั่นแหละแต่ว่า
ถึกช่วงเทศกาลคนหลายทุกคนต้องต่อแถวเขาเนาะบัดนี้เวลาเราก็จำกัดนำทุกคนเนาะ
คนหลายแฮงอีหลี คนหลายเกินพี่น้อง
เอาไว้ search เบิ่งขึ้นรูปเบิ่งให้ก็ได้เนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ
แม่น
นี่เพิ่นสิเอาสังขารหลวงปู่ไว้อยู่ข้างบนนี่ล่ะครับ ไปให้เราไปกราบแล้วก็ไปลอดใต้ไอ้สังขารหลวงปู่เนาะคันเราอธิษฐานหยังก็สิได้สมปรารถนาอยู่ครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือกันตัวนี้เนาะ
แม่น นี่คือ สถานที่ไว้สังขารของหลวงปู่สวงเนาะ
แม่นๆ
เห็นบ่พี่น้องทางด้านนั้นก็จะเป็นคนนั่งท่า
<laughs> นั่งท่าขึ้น
ขึ้นไปเนาะขึ้นไปกราบไหว้หลวงปู่อยู่เทิงพู้นแหละเพิ่นก็รอท่าเป็นคิวเป็นคิว
แม่น คัน เรามาบ่เทศกาลแค่แน่ก็อาจจะได้ขึ้นเลยจั่งซี้ คือว่าล่ะเห็นบ่เรามาลานจอดรถเนาะยังบ่มีฮอดสิหม้องสิจอดรถเดะ
แม่นคนหลายแฮง
ขนาดมาวัดเดะนี่
ต้องท่าคนออกก่อนจั่งสิได้
จั กไหลพี่น้องหลายสิบหลายเติบเนาะเป็นจะเข้าร้อยบ่สถานที่เนาะสถานที่จอดรถพี่น้องยังเต็มเบิดคิดเบิ่ง
มันเป็นพันนั่นแหละ แม่นเป็นร้อยๆร้อยๆ
อันนี้แค่คนส่วนหนึ่งแค่ อันนี้นั่งรอท่าเนาะแต่ว่าบ่อนซื้อปี้ซื้อหยังบัตรคิวอยู่พุ่นเนาะพี่น้องยังหลายอีกพี่น้องเนาะ
เออ บ่อัน ทางพุ่นเพิ่นก็ ติดทองหลังพระ
แม่น
ก็ปิดแผ่นทองนั่นนะก็เทิงสังฆทานจั่งซี้มีหลายจุดบางคนเพิ่นเวลาเพิ่น
หลายจุดหลายจุด
ได้มาวัดมาเหยียบวัดแล้วก็มาได้กราบไหว้ทางนอกเพิ่นก็อุ่นใจแล้วเนาะ เราก็อาจจะได้เฮ็ดจั่งซั้นครับทุกคนนี่ล่ะ ก็ได้พาน้องมาแล้วล่ะใครแน่ ยากเดะนี่อยู่คนละแผ่นดินสิได้มาวัดหลวงปู่สวงนี่คือ
แม่น ดีใจดีใจมื้อนี้
บุญฮอดจอดถึงอยู่นะครับ
อ้ายพามาได้มากราบไหว้เพิ่นเนาะดีใจหลายพี่น้อง
ไปให้ย่างเบิ่งรอบๆมา เพิ่นก็สิว่าไกลเดะ
นี่เห็นบ่พี่น้องอันนี้ก็จะเป็น จุดหรือว่าถ่ายรูปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่พุ่นจะเป็นไก่ใหญ่พี่น้องเห็นบ่พู้นไก่ตัวใหญ่ นี่เห็นไหม
หลวงพ่อหลวงปู่เพิ่น มักอันนั้น มักไก่ ไก่กับเลี้ยนว่าว เป็นว่าว
วัดไผ่
ไทยพัฒนา
วัดไผ่พัฒนา คนยังลังมาเต็มพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสอง บ่ายสองกว่าเนาะ
บ่ายสอง
บ่ายสองกว่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคนยังลังมาเต็มเลยพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้คนกำลังมาเนาะซั่นซะ
กำลังบ่ายสอง
คนนี่เต็มตลอดพี่น้องเนาะ
คนเขากลับกรุงเทพก็เป็นทางผ่านพอดีบ่ว่าแต่คนศรีเกษเดะจังหวัดอื่นจั่งซี้ก็เขาก็มาคือกัน
ตอนนี้ก็ได้ บูชาเอาสังฆทานเนาะสิไปถวายให้ พระให้หลวงพ่อหลวงปู่เพิ่นเนาะอยู่ข้างในพี่น้อง ไป
มีไหมพี่
สถานที่พี่น้องเอ้ยกว้างแฮงอีหลีเนาะเต็มเลย โอ้
นี่จะเป็นโรงเรียนหรือเปล่า
คนเขาก็มานั่งหลิ้นนั่งมาทำบุญย่างทำบุญแล้วก็นั่งหลิ้นเนาะพี่น้องเต็มทางลุ่มก็จะเป็นสถานที่วัดเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยาวไป
เป็นโรงเรียน
จะเป็นบึ้งเป็นหนองเลยแม่นบ่
เป็นโรงเรียน
โอ้เห็นบ่สถานที่ กว้างแฮงอีหลีพี่น้อง ในต้นไม้ตะเคียนบ่
อันนี้บอลคอรี่
ต้นไม้ตะเคียน อ้าวนอนเฉยเลย ไป นี่พี่น้องสถานที่ว่าไกลใหญ่
อันนี้หลวงปู่เพิ่นจะมักไก่ตีเนาะ
แม่น
กับว่าว
หลวงปู่เพิ่นจะมักไก่เป็นพิเศษ เขาก็เลยสร้างไก่เนาะไก่ชนไก่ใหญ่พี่น้องเนาะ แล้วก็ โตเขามาแก้บะแก้บนก็หลายพี่น้องเนาะอยู่ เห็นบ่นี่ ไก่ใหญ่ นั่งไหมข้างหลัง
ข้างหลังมันร้อน ตัวนี้บรรยากาศคือจังเข้าไปอัน
ไป ก็ตอนนี้มานั่งรอรถเนาะพี่น้องรอรถ รถเมล์ นั่งรอรถเมล์ นั่งท่าที่คิวรถพี่น้อง รอรถสายทางอยู่พี่น้องบ่ว่าสิโบกสายใดกันแน่ เบิ่งส่งคือแน่ก็โบกเลยพี่น้องเนาะ หลังจากออกมาแต่วัดพี่น้องก็ได้ซื้อของ
ไปกินที่รถ
ไปกินนำทางพี่น้องเพราะว่าบ่อยาก แว่นะก็เลยว่า
ทำเนาะ
กินพอให้มันมีหยังในท้องก็ เดินทางต่อเลยฮอดบ้านเลยพี่น้องเพราะว่าเราสิได้เดินทางเมือบ้านพี่น้อง มื้อนี้ก็ น่าจะอยู่กันทะลักคือเก่าเนาะ มื้อเช้าน่าจะเดินทางกลับ อุบล อิหยังก็ ไปจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องสิได้ปิดคลิปอยู่บ่อนนี้เลยพี่น้องเนาะ
ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาในเด้อเริ่มต้นใหม่ของเดือนใหม่ของปีใหม่พี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจแน่พี่น้อง มื้อ อื่นก็เดินทางกลับเลยพี่น้องเนาะมื้ออื่นก็อาจจะได้กลับฝั่งลาวเลยเด้อพี่น้องเนาะจังไดก็
เฮาก็
ฝากเป็นกำลังใจแน่พี่น้อง
บ่ทันรู้แน่นอนคือกันเนาะ
ไปเจอกันคลิปหน้า EP หน้าพุ่นแหละพี่น้องเป็นกำลังใจแน่บ๊ายบายสบายดี
บ๊ายบายหน่อยเล็กๆ
เอ้ยผู้สาว